Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ยังคงอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า 1000 plus Little Habits of Happy Successful Relationship ของคุณ Mark and Angel Chernoff เนาะ ช่วงนี้มีภารกิจนะครับ อาจจะมีการอัดไว้ล่วงหน้า แล้วก็คิดว่า เรื่องที่เลือกมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้เลือกบทที่ชื่อว่า 10 Things Happy Couples Do Differently ก็คือ 10 สิ่งที่คู่ชีวิตที่เขามีความสุขเนี่ยจะทำแตกต่างจากคู่อื่นนะครับ ลองมาดูซิว่าคนที่เขามีความสุขกันนะครับเขาทำอะไรบ้าง ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับเราเห็นว่านี้เราก็ทำด้วยก็ดีแล้ว ถ้าอะไรที่เราไม่ได้ทำเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่เรามานั่งคิดต่อว่า เราเริ่มทำสิ่งนี้กันดีไหมนะครับ อันที่1นะครับเขาบอกว่าคู่ที่มีความสุขเนี่ยจะให้เวลาซึ่งกันและกันเนี่ยเยอะกว่าคู่อื่นนะครับ อันนี้ผมว่าชัดเจนนะถ้าเราไม่มีเวลาให้กันเนี่ยความสัมพันธ์จะดีได้ยากหน่อย ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เลยนะ เพราะว่าผมก็เห็นนะหลายคนรักกันแล้วก็ อาจจะต่างคนต่างทำงาน แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างยืดยาวมีความสุขก็พอมีบ้าง แต่ว่าโอกาสมันจะน้อยเนาะจะน้อย บางคนบอกเอ้าผมเห็นบางคนอยู่ต่างประเทศ อีกคนนึงอยู่ในประเทศเขาก็ยังรักกันดีก็ต้องบอกว่าเวลาให้กันไม่ได้อาจจะไม่ได้แปลว่าต้องเจอหน้ากันเนาะเพราะว่าต่างประเทศกับในประเทศเนี่ยก็เจอหน้ากันไม่บ่อยได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้บ่อยอยู่แล้ว แต่ว่าโทรหากันไหมส่งไลน์คุยกันไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่ด้วยกันด้วยอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่เราแทบจะไม่ได้เจอหน้ากันเลยเนี่ยลองเปลี่ยนใหม่ ถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนะให้เวลาซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลาที่เขามีความทุกข์อ่ะ บางคนก็อาจจะแบบ มีเรื่องในใจมีอะไรนะให้เขาได้มาระบายให้เขามาได้มาพูดคุยแล้วนั่งฟังเขานะครับ ก็จะช่วยเขาได้ระดับหนึ่ง ข้อที่2เนาะ คือคนที่เป็นคู่ที่มีความสุขเนี่ยเขาจะพูดกันตรงๆ เขาจะไม่ได้แบบอ้อมๆพูดมั่งพูดแบบไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ถ้าอันไหนเขาชอบเขาจะบอกเลยว่าอันนี้เราชอบนะที่เธอทำสิ่งนี้กับเรา อะไรที่ไม่ชอบเขาก็จะพูดเหมือนกันนะครับว่า เธอทำอันนี้แล้วฉันรู้สึกผิดหวังล่ะ อย่างเงี้ยน่าจะมีการปรับความเข้าใจกันได้ง่ายกว่าการที่ พูดอาจจะกระทบกระเทียบมั่งอ้อมๆมั่งทำขำๆมั่งแต่มันไม่ขำ อีกฝ่ายนึงงงนะก็คิดว่าชอบก็เลยทำต่อไอ้นี่ก็บอกทำไมมันโง่อย่างนี้ฉันพูดขนาดนี้แล้วยังไม่รู้แต่คุณไม่พูดตรงๆไงนะครับเพราะนั้นการพูดที่มันเคลียร์ที่ แต่ละฝ่ายเข้าใจได้แต่ไม่ได้ตรงแบบไม่มีมารยาทนะเวลาบอกผมเป็นคนตรงคนตรงกับคนที่พูดไม่มีมารยาทนี่ต่างกันนะครับคือตรงก็ตรงได้แต่ต้องมีมารยาทหรือพูดจาดีนะอันนี้ผมต่อยอดให้ด้วยเพราะบางคนชอบบอกเนี่ยผมเป็นคนตรงๆแบบเนี้ยเฮ้ยมันไม่เกี่ยวนะตรงแบบพูดเพราะก็ได้นะคือบางคนชอบใช้คำว่าพูดหยาบคายเป็นแปลว่าเป็นคนตรงคนละเรื่องนะครับก็ ถ้าเป็นคู่สามีภรรยาพูดกันดีๆแต่พูดกันตรงๆนะครับ อันที่3เนาะเขาจะมาพบกันครึ่งทางแล้วทำงานร่วมกัน คือทุกเรื่องนะครับมันไม่มีขาวกับดำไปซะทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราอาจจะ เราอยากได้100เขาอยากได้0แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นว่าต้อง100หรือ0เสมอมันอาจจะเจอกันที่50บางคนก็อาจจะไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ว่าคู่รักเราเขาก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องที่เขาต้องการไปบ้างนะครับไปบ้างไม่ใช่ว่าฉันต้องได้100เธอต้องได้0อย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเรามาเจอกันตรงกลางแล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยถือว่าเราเป็นทีมเดียวกัน เราทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหานั้นนะปัญหาเกี่ยวกับลูกปัญหาเกี่ยวกับการเงินปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องปัญหาเกี่ยวกับบ้านอะไรก็แล้วแต่นะ เราเป็นทีมเดียวกันครับคนที่เป็นสามีภรรยากันหรือว่าเป็นคู่รักก็ได้นะเป็นทีมเดียวกันแล้วก็มาช่วยแก้ปัญหาด้วยกัน ถัดไปนะครับ ทั้งสองคนเนี่ย ทำอะไรก็ตามเนี่ยนะมันจะมีความรักเป็นพื้นฐานเสมอ ถ้าคู่เรานะทั้งสองคนเลยนะครับ ทำทุกอย่างเนี่ยโดยเจตนาคือเรารักอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะเป็นคู่ที่มีความสุข ถ้าเกิดมีเจตนาเป็นอย่างอื่นเช่นฉันอยากจะเอาชนะเธอเช่นฉันอยากจะทำให้เธอหน้าหงายไปเลย ทำให้เธออายถ้าเป็นแบบนี้ยากนะครับยากที่จะมีความสุขเพราะนั้นเนี่ย มันต้องทำด้วยความรักอะในทุกๆเรื่องนะครับเวลาเราทำด้วยความรักเนี่ยเราจะไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนหรอกเราจะไม่ได้ต้องการว่าฉันทำเรื่องดีๆให้เธอ5ครั้งวันนี้เธอต้องทำให้ฉัน5ครั้งวันพรุ่งนี้มันไม่มีแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรารักใครเนี่ยเรา ก็เต็มที่กับเขานะในเรื่องนั้นๆนะครับเพราะนั้นเนี่ย พอเราทำแบบนี้แล้วไม่ใช่ทำครั้งเดียวนะครับทำอย่างสม่ำเสมอผมเชื่อว่าคู่รักเราก็จะ appreciate ก็คือจะซาบซึ้งใจจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำให้เขาแล้วแน่นอนครับปกติเนี่ยเวลาคนคนหนึ่งเนี่ยได้รับสิ่งดีๆจากอีกคนหนึ่งเนี่ยเขามีแนวโน้มอยู่แล้วครับที่จะทำสิ่งดีๆตอบกลับ แต่ไม่ต้องมานับแต้มกันว่าเธอทำให้ฉัน5ครั้งฉันต้องทำให้เธอ5ครั้งอะไรเงี้ยไม่ต้องมานับแต้มกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ ช่วยทำให้ความรักของคน2คนเนี่ย มันดีและมันยั่งยืนนะครับความสัมพันธ์มันก็จะดีแล้วก็ยั่งยืนนะ มาดูอันที่5เนอะ เราจะต้องเคารพซึ่งกันและกัน คือ ถึงแม้ว่าเราเป็นคู่รักกันเนี่ยนะ บางคนก็ถ้าใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษคือ take it for granted เฮ้ยเขาไม่ว่าหรอกเพราะเขารักเราอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ ทุกคนเนี่ยเขามีศักดิ์ศรี ทุกคนเนี่ยเขามีเกียรติ อย่าไปดูถูกคู่ชีวิตเราว่า เธอมันจนฉันรวยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอต้องเคารพฉัน ฉันไม่ต้องเคารพเธอ ไม่ควรนะครับ ไม่ควร ถ้าเรามาด้วยความคิดว่าฉันเหนือกว่าเธอเนี่ย ผมคิดว่า คู่นั้นอาจจะอยู่ด้วยกันลำบาก หรืออยู่ได้ก็อยู่ด้วยความทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มองว่า ทุกคน เท่าเทียมกันแล้ว เราไม่มีใครดีกว่าใครหรอก จริงๆ มนุษย์ทุกคนนะเรามีจุดอ่อน เราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ นั้นเราอาจจะเห็นภรรยาเราทำบางเรื่องที่มันไม่ถูกใจเรา ให้คิดว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ เขาไม่สามารถทำทุกเรื่องให้ถูกใจเราได้ ขนาดตัวเราเองเรายังไม่ได้ทำทุกเรื่องให้ตัวเองถูกใจได้เลยจริงไหม ในขณะเดียวกันภรรยาก็ต้องมองสามีแบบนั้นเหมือนกัน แน่นอนมันมีหลาย ๆ เรื่องที่สามีทำแล้วเราชอบ แต่มันก็มีบางเรื่องแหละที่สามีตัวเองทำแล้วตัวเองไม่ชอบอะ่ะ แต่เขาคือมนุษย์คนหนึ่งนะเขาไม่ perfect หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเคารพความเป็นมนุษย์ของแต่ละฝ่ายนะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยผมค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าคู่ของเราเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่มีความสุขมากกว่าคู่อื่นๆนะครับ จริงๆเอาตรงๆนะไม่ต้องไปเปรียบเทียบคู่อื่นก็ได้ เอาเป็นว่าคู่ของเรามีความสุขก็พอแล้วนะครับ มาถึงข้อที่ 6 นะ ให้ทั้งคู่นะไปโฟกัสในสิ่งที่เราชอบ ในมุมของอีกฝ่ายหนึ่งแปลว่า สมมุติสามีเนี่ยมองภรรยาเนี่ยอย่าไปโฟกัสว่าภรรยามีข้อเสียยังไง อย่าไปโฟกัสแบบนี้ ให้โฟกัสสิ่งที่เราชอบในคู่ชีวิตของเรา ให้ดูว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เราแบบชอบมากในตัวภรรยาของเรา คิดแบบนี้จะดีกว่า ภรรยาเหมือนกันครับ อย่าไปคิดว่าสามีมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เพราะคิดแบบนั้นก็จะเจอ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พูดนะว่าคนเราไม่ perfect เพราะฉะนั้นภรรยาก็ควรคิดในมุมว่าสามีเขามีอะไรเป็นจุดดีมั่ง เวลาคนเราโฟกัสเรื่องไหนเรื่องนั้นมันจะขยายครับ ถ้าเราไปโฟกัสในเรื่องที่ดีนะ เรื่องที่ดีมันจะขยายขึ้น เช่นถ้าเรามองภรรยาว่าภรรยามีอะไรดีๆบ้างเนี่ยนะ เช่นเขาทำอาหารอร่อย เขาทำให้เราทุกเช้าเลย เราจะ appreciate หรือเราจะรู้สึกขอบคุณในเรื่องนั้น แล้วทุกครั้งที่กินอาหารเราก็จะรู้สึกมีความสุขว่าเออจริงๆเว้ย เพราะเราโฟกัสไง อะไรที่โฟกัสสิ่งนั้นมันจะอยู่ ในความในสายตาเราเสมอ เออจริงด้วย ภรรยาเราเป็นคนมีน้ำใจนะ เราก็จะเห็นตลอดวันเลยว่า เดี๋ยวเขาก็เรียกเรามาทานข้าว เดี๋ยวเขาก็เก็บของให้เรา เดี๋ยวเขาก็เก็บกวาดบ้านอะไรเงี้ย เราจะ appreciate ตลอดเลยเพราะเราโฟกัส ภรรยาเหมือนกัน สามีเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาภรรยาเห็นสามีนั่งทำงานอยู่เขาก็จะรู้สึกดีว่าเออจริงๆเนาะสามีเราเป็นคนขยันขันแข็งจริง ๆ แต่ถ้าเกิดเราไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นข้อเสีย ทั้งๆที่ข้อดีมีเป็นร้อยข้อเสียมี1แต่เราไปโฟกัสสิ่งที่เป็นข้อเสีย เช่น ภรรยามองสามีว่าทิ้งของไม่ เก็บของไม่เป็นที่อ่ะสมมติมันคือหนึ่งในข้อเสียที่ของเขาเป็นแบบนี้ มันจะเห็นแบบนี้ทั้งวันเลยเห็นไหมถอดถุงเท้าทิ้งอีกแล้ว เห็นไหมวางสมุดทิ้งอีกแล้ววางกุญแจทิ้งอีกแล้วเห็นแบบนี้ทั้งวันแล้วเรารู้สึกเซ็งไงไม่สามีฉันเป็นคนอย่างนี้วะ เพราะเราไปโฟกัสเรื่องที่มันแย่ไง หรือสามีไปโฟกัสเรื่องที่ภรรยาที่เขาไม่ชอบเช่นขี้บ่นเนี้ยเอาบ่นอีกแล้ว บ่นอีกแล้วจริงๆวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะบ่นแค่3ครั้ง4ครั้งแต่เราโฟกัสทุกครั้งเลยไงเราก็จะรู้สึกว่านี่ไงแบบแย่มากเลยวันๆเอาแต่บ่นเว้ยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้โฟกัสในสิ่งที่ดีของแต่ละฝ่ายนะครับในข้อที่6นะครับ ข้อที่7นะครับ ให้เรา มองความสวยงามภายในจิตใจเขามากกว่าความสวยงามภายนอก อันนี้จริงนะฮะคือผมเข้าใจนะพอเด็กๆเนี่ย เราก็จะมองรูปลักษณ์ภายนอกก่อนอันนี้ไม่แปลกเฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยว่าชอบอยากจีบนะผู้ชายคนนี้หล่อโอ้ยอยากได้แฟนแบบหล่อๆแบบนี้จัง ธรรมชาติมนุษย์เป็นแบบนี้ครับแต่วันนึงเนี่ยพอเรามาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยความสวยความหล่อมันจะลดลงโดยธรรมชาติเพราะเรามีอายุมากขึ้นเนาะมันก็จะมีริ้วรอยมีอะไรเงี้ยมันบางคนก็รักษาตัวดีเนาะก็แบบทำหน้าทำอะไรยังสวยอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบกับสาวๆยังไงก็สู้ไม่ได้เทียบกับหนุ่มๆยังไงก็สู้ไม่ได้โดยทั่วไปแล้วกันนะครับโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปยึดแต่พวกเปลือกนอกอ่ะคือ โอ้ยทำไมมันอ้วนอย่างนี้วะอ่ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะไม่มีความสุขละ ทำไมมันแก่อย่างนี้วะเอางี้ก็ไม่มีความสุขละ มองที่จิตใจครับภายในนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนกว่าเยอะนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกมันมีการเปลี่ยนแปลง ตามวัยอยู่แล้วนะครับตามวัยอยู่แล้วถ้าเราไปโฟกัสในสิ่งที่ มันมีแต่เสื่อมถอยลงเนาะมีแต่รอยย่นรอยเหี่ยวเงี้ย มันก็แย่แล้วถ้าลองคิดภาพนะถ้าเกิดภรรยาหรือสามีเราไปโฟกัสเฉพาะ ใบหน้าเรา รอยเหี่ยวของเรา เราจะมีความสุขไหมไม่มีบางคนก็จะต้องไปโหไปดึงหน้าไปอะไรแบบคือผมไม่ได้ห้ามดึงหน้าไม่ห้ามรักษาผิวพรรณนะทำไปเถอะแต่ถ้าทำด้วยความเครียดเพราะว่าถ้าฉันไม่ดึงเนี่ยแฟนหนีแน่นอนเนี่ยหรือแฟนด่าฉันทุกคืนเลยเงี้ยมันก็ไม่ไหวป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองในมุมของ จิตใจซึ่งผมว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าเยอะนะ หน้าตาสวยแต่จิตใจไม่ดีเนี่ยอยู่ด้วยกันยากครับ หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่จิตใจดีนิสัยดีเนี่ยอยู่ด้วยกันนานกว่านะครับ อันนั้นคือข้อที่7เนาะ ข้อที่8นะครับ เวลามีปัญหาเนี่ยให้แก้ปัญหาด้วยความรักมากกว่าการแก้แค้น ถ้าเราทะเลาะกันซึ่งผมบอกได้เลยว่าสามีภรรยายังไงก็ต้องมี มากน้อยเท่านั้นเอง เพราะว่าเรามากันคนละแบบ เราถูกเลี้ยงดูกันคนละแบบคนละอย่าง โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยเป็นช่วงแห่งการปรับตัว ถ้าอยู่ด้วยกันมานานเนี่ยเราค่อนข้างรู้จักกันดีพอสมควรแล้ว แต่แต่งงานกันใหม่ๆ ตอนแต่งงานใหม่ๆจริงๆอาจจะยังไม่มีครับ เพราะว่ามันยังเป็นโลกสีชมพูอยู่ ทุกคนก็แบบโอ้ยรักมากอะไรเงี้ย แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มเห็นความแตกต่าง ทั้งๆที่บางคนก็เป็นแฟนกันมาระยะหนึ่งเนาะ แต่ว่าการเป็นแฟนกันกับการมาอยู่ ในบ้านเดียวกันเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่เคยอยู่กับเขา 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องปรับตัวเข้าหากัน เพราะฉะนั้นที่เขาบอกลิ้นกับฟันเนี่ยยังไงมันก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่เราก็ไม่ได้กัดลิ้นตัวเราเองทุกวันใช่ไหมแต่มันจะมีบ้างที่พลาดไปกัดลิ้นอะไรเงี้ย ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ทะเลาะไม่ผิด โต้เถียงกันไม่ผิด แต่เอาความรักเป็นพื้นฐาน ถ้าเรารักกันเนี่ยเราทะเลาะกันยังไงก็ตามเนี่ยเราจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหไม่ญาติดีกันเลย หรือว่า ทำร้ายร่างกายกันหรือสาดเสียเทเสียเราจะไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว ถ้าเรารักกันจริงปะ แก้ปัญหาด้วยความรักครับ เราคิดไว้เสมอนะ ที่เขาทะเลาะกับเราเนี่ยเขารักเรานะ ที่เราทะเลาะกับเขาเนี่ยเราก็รักเขาต่างฝ่ายต่างคิดแบบนี้เนี่ยอาการทะเลาะนั้นมันจะไม่รุนแรงหรอก เดี๋ยวมันจะหาทางแก้ได้ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาชนะกันเราจะแก้แค้นกัน เดี๋ยวสมมุติว่าทะเลาะครั้งนี้แพ้หลักฐานจนต่อ จำนวนต่อหลักฐาน อึดอัดแค้นสุมซวง <laughs> เก็บความแค้นไว้เดี๋ยวคราวหน้านะฉันจะจัดหนัก เดี๋ยวฉันจะต้องให้เอาชนะเธอให้ได้ เอาให้หน้าหงายเลย ทำแบบนี้ไม่ work รับประกันถ้าอยากจะเอาชนะก็เอาเถอะครับ แต่ว่าคำว่าไม่ work ของผมคือผมว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ดี เราไม่ใช่คู่แค้นกัน เราไม่ใช่คู่แข่งกัน เราคือคู่ชีวิตนะครับ เพราะนั้นเนี่ย แก้ปัญหาได้แต่แก้ปัญหาด้วยความรัก ข้อที่ 9 นะ ให้เราเปิดเผย พูดคุยกัน โดยเฉพาะช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก มันเคยมีคนมีคู่แบบนี้ครับ ที่แบบว่าฉันจะไม่ให้เธอทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะเก็บความทุกข์นี้ไว้เอง ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ work ทำไมถึงแบบนั้น คือทำเหมือนพระเอกหรือนางเอกอะเราไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเธอรู้เธอจะมาทุกข์กับฉัน ฉันเก็บความทุกข์ไว้เอง ดูเหมือนเท่อะดูเหมือนดี ดูเหมือนแบบ วินางเอกนางเอกอะไรเงี้ยหรือมันอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากละครประเภทนี้เคยเห็นไหม ที่สมมุติว่าอาสามีตกงานอย่างเงี้ย แต่ไม่อยากให้ภรรยารู้ เพราะว่าเดี๋ยวภรรยาจะเศร้า เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ทำตัวเหมือนตอนเช้าก็ออกไปทำงานผูกไทแล้วก็ไปนั่งสวนสาธารณะ ต้องอดทนไว้ เอาจริงๆนะ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าทำแบบนั้นทำเพื่ออะไรอะ แล้วสุดท้ายภรรยารู้ไหมรู้ มันต้องรู้สักวันอยู่แล้ว มันจะไม่รู้ได้ไง ก็สามีมันตกงานน่ะ เงินก็หมดไปเรื่อยๆอ่ะ ดีกว่าไหมครับ บอกภรรยาเลยครับว่าถูก lay off เราจะได้มาหาทางร่วมกัน ไม่ใช่ว่าสามีตกงานภรรยาไม่รู้ภรรยายังใช้จ่ายเงินเหมือนเดิม แต่สามีก็แบบฉันยอมเพื่อเธออะไรเงี้ย แล้วเอาสุดท้ายนะ ผมคิดว่าลองถามคนเป็นภรรยาครับ ถ้าสามีทำตัวแบบนี้จะรู้สึกดีไหมโอ้ยขอบคุณคุณมากเลยนะที่คุณตกงานแล้วคุณไม่มาบอกเราอะ ถ้าบอกเราเราคงทุกข์นะเนี่ย ไม่บอกเราเลย happy เลยอะไรเงี้ย มีภรรยาแบบนั้นไหมครับ ถ้ามีก็น้อยแล้วกันนะครับ <laughs> ผมว่าไม่มีหรอก เราจะโกรธซะด้วยซ้ำว่าทำไมคุณไม่บอก ถ้ามันเรื่องสำคัญแบบนี้เราควรจะรู้ ภรรยาก็เช่นเดียวกันครับ มีเรื่องอะไรที่กังวล มีเรื่องอะไรที่ ไม่สบายใจบอกสามี แล้วเวลาเราพูดคุยกันเนี่ยนะ มันไม่มีความลับต่อกันเนี่ย ความไว้วางใจมันจะสูงครับ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะอยู่ยืดยาวได้อะมันขึ้นอยู่คำว่า trust คือความเชื่อ ความไว้วางใจ ถ้าไม่มีความไว้วางใจคือ เอ๊ะ เธอบอกว่าไม่เป็นไรนี่มันไม่เป็นไรจริงหรือเปล่า เธอบอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปจริงไหมเนี่ย ผมว่าความสัมพันธ์นี้มันอยู่บนปากเหวอะ คือมันพร้อมที่จะแบบทรยศกันได้ตลอดเวลา อย่างเงี้ยไม่ work นะครับ เพราะนั้นมีอะไรพูดคุยกันนะครับ มาถึงข้อที่ 10 ครับ เราต้อง commit หรือสัญญากันว่าเราจะเติบโตไปด้วยกัน ผมว่าเส้นทางของการแต่งงานนะ เส้นทางของชีวิตคู่ เอาไม่ต้องแต่งงานก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้บางคนก็ไม่ได้แต่งงานกัน แต่ว่าเขาก็มีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นเส้นที่มีทั้งสุขทั้งทุกข์แหละ มันมีความคดเคี้ยว มันไม่ได้เป็นเส้นตรงที่แบบดีทุกอย่าง blue sky ฟ้าใสฟ้าสวย ทุ่งหญ้า ลาเวนเดอร์อะไรเงี้ย มันไม่ได้ขนาดนั้น เราต้องผ่านมันไปด้วยกันนะครับ มันอาจจะมีช่วงที่เรามีความสุข อันนั้นไม่ต้องพูด เพราะว่าช่วงนั้นง่ายในการผ่านไปด้วยกัน แต่มันจะมีช่วงที่มีความทุกข์ มันมีช่วงที่อึดอัด มันมีช่วงที่ย่ำแย่ แต่เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ คำว่าผ่านคือมันจะเติบโตไปด้วยกัน เราจะต้องช่วยกันแก้ไข เราจะต้องพาไปด้วยกันนะ สุดท้ายเราก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนน่ะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องมีความสุข 100% แต่ว่ามันจะยั่งยืนแล้วเราก็มั่นใจว่ามันเหมือนเป็น soulmate soulmate มันเหมือนเป็นใช้คำว่าอะไรอะจิตวิญญาณเลยอะว่าคนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของเราจริงๆอะนะครับ ก็ 10 ข้อนะสำหรับคู่ที่เขามีความสุขที่เขาทำต่างจากคนอื่น สรุปให้ฟังสั้นๆอีกทีนะครับ 1 ให้เวลาแก่กันและกัน ข้อ 2 คือตรงไปตรงมาไม่แบบอ้อมค้อม ข้อ 3 คือเราจะมาเจอกันตรงกลางแล้วก็ทำงานร่วมกัน ข้อ 4 คือการทำทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานจากความรักเสมอ ข้อ 5 คือให้ความเคารพความเป็นมนุษย์ของกันและกัน ข้อ 6 คือให้โฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราชอบในตัวของแต่ละฝ่าย ข้อ 7 คือ ให้มองไปที่ความสวยงามในจิตใจมากกว่าความสวยงามทางด้านร่างกาย ข้อ 8 คือ เวลามีปัญหาให้แก้ไขด้วยความรักไม่ใช่การเอาชนะกัน หรือการแก้แค้นกัน ข้อ 9 คือ เปิดเผยพูดคุยปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะช่วงที่มันมีความยากลำบากนะครับ อย่าไปเก็บปัญหาไว้คนเดียว และข้อ 10 คือ ให้เราสัญญากันว่าเราจะผ่านทุกเรื่องไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน ก็น่าจะเป็น 10 ข้อที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หวังว่าตอนเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้ท่าน มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ จากหนังสือ 1000 plus Little Habits of Happy Successful Relationship ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.